สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกมลพันธ์ ศิริประทุมมาศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรี ขอนำเสนอการอ่านทำนองเสนาะ กิจกรรม ยอศิลป์ยินเสียงสำเนียงเสนาะ จากบทประพันธ์ของสุนทรภู่เรื่องพระอภัยมณีค่ะ พระแลตามวามวับเมื่อลับเนตร ด้วยพระเวทวันจิตพิสมัย จะตามลมชมละเวงก็เกรงใจ จะพันแปรแก้ไข ฉันใดดี แล้วนึกได้ในวิชาพฤทธาเท่า จะลองเป่าปีประโลมนางชมสี ให้งามสับกลับมา ได้พาที แล้วทรงปีเป่าเกี่ยวประเดี๋ยวใจ ต้อยตาริดติดตีเจ้าพี่เอ๋ย จะละเลยเร่ร่อนไปนอนไหน แออีอ่อยสร้อยฟ้าสุมาลัย แม้เด็ดได้แล้วไม่ร้างให้ห่างเฉย